บอกรักกันออนทัวร์ครับ นี่คือแฟนพญาซ่า อันนี้เพิ่นกำลังเอาขี้เหล็กไปต้ม แม่บ่เจ้ อ๋อจอนขี้เหล็กเนาะ
มันโป่งห้ำนะ
ฮะ
มันโป่งห้ำ
เนาะ
แก่ถิ่ม
แม่นอยู่เออ นี่ก็ท่านผู้ชมเอ้ยเพิ่นกำลัง กุมเอา ขี้เหล็กไปต้มใส่หนังเนาะ นี่ครับ ต้นซ้ำนี่ก็พ่อบ่ อ๋อ กินประจำบ่เจ้ต้นนี่
ประจำอยู่
เนาะ เอาเจ้อันนี้เขาเอิ้นต้นหยังนี่
ต้นข้อ
ต้นข้อบ้านเฮานี่บ่
อืมข้อบ้าน
อ๋อมันปงอยู่กรุงเทพเนาะ ครับนี่ท่านผู้ชม เพิ่นเอามากิน ต้นขี้เหล็กไป ต้ม ใส่หนังเนาะ ใส่หมูได้อยู่บ่ ใส่เบิดแล้วเนาะ หมอคนอีสานอยู่ไสกันรู้จักทำมาหากินท่านผู้ชมเอ้ย นี่ครับ ฮะ
คันว่าเอานี่ก็แก้ทิพย์
แม่นอยู่เสียดายเนาะ เอา รู้จักหาอยู่หากินเด้เมียผู้ใหญ่ซ่าท่านผู้ชมเอ้ย แล้วนั่นบ่
แล้วแล้ว
ได้บ่หม้อหม้อหนึงนี่
ได้
เอาไปท่านผู้ชม <laughs> นี่ครับ เพิ่นบ่ได้เอาหลายเพิ่นว่าเอาพอได้กิน พอได้กิน ต้มน้ำไว้แล้วท่านผู้ชมไว้นี่
มีตีกัน กินกันตอนแรกเราก็มีตี
ป่านนี้เพิ่นสิได้มา เขาเอิ้นหยังเจ๊ซ้อมบ่ เอิ้นมาซ้อมผักขี้เหล็กเด้อท่านผู้ชมเอ้ยเมียผู้ใหญ่ซ่า ตอนแรกแกงผักขี้เหล็ก ก็ผมมีหนังเนาะพวกเราหนังมาฝากเราอ่ะ ฮะ ต้มไว้ก็ได้เนาะ
ต้มไว้มือได้พร้อมบ่ละจังแกงเดียว
แม่นอยู่ บ่ บ่ได้ว่ามื้อนี้มื้อนั่นเนาะเออแม่นอยู่
จะนั่งง่วงเลยเขาได้ไล่
พอเป็นในตลาดเขาคือปั้นไว้เจ๊ปั้นไว้เนาะ
ปล่อยหาอย่าง
เขาต้มแล้ว
อืม ก็คือกันนี่แหละวะเนาะ
กัน
บ่สังเกตท่านผู้ชมเด้อเพิ่นเอ็ดหยังเพิ่นบ่ได้เอ็ดเสื้อซ่าเด้เพิ่นเอ็ดเร็วจังได๋ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหูฟอดฟอดเนาะ
จนมันเจ็บปาก ปาก
โอ้ ว่าคนอีสานเฮาเนาะ บ่เอ็ดซ่าเอ็ดหยัง พูดพูดโพด
อ๋อ มันไม่แพ้แพ้แค่ ไก่แบบสลับ ตั้งนานๆยามมันเป็น ปีเยอะ
ต้มแล้วก็ปั้นไว้ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ ต้มไว้โยบโยบอยู่บ่โยบอยู่บ่นี่ได้หน่อยอยู่บ่นี่ เฮาก็ปั้นนึงนั่นแหละเนาะ ใส่พริกใส่หยังเข้าไปก็ได้การ
หลาย
แม่นบ่ ท่านผู้ชมเอ้ยคน
ในถ้วยของใหญ่พุ่นแล้ว
ต้นไว้ใจน้ำ
แม่นบ่
ใบมันเปื่อยหมากกัน
อันนี้มัน
เอากรุงเทพเรื่องเขาขาย
ขี้เหล็กขี้เหล็กกรุงเทพแล้วท่านผู้ชมเอ้ยนี่
ใบให้ใบมันอยู่ เป็นยังเป็นใบอยู่
ใบจังไดเขาเอาแก่แดงให้กินเนาะ
บ่
ยังเป็นใบอยู่นะ
คนอยู่อั่นอยู่ตลาดเนี่ยมัน
ต้นต้นจืดเร็วไป
ของแก่อยู่บ่วะตลาดเขาคือปั้นให้เฮา
ต้นบ่จืดเร็วบ่
บ่ แล้วแต่ต้นบ่
เนี่ยแล้วต้น
ผมนึกว่าต้มจั่งใดก็ได้เนาะ
ต้นมันจืดแล้วค่อยจืดแต่ว่ามันแซ่บซ้ำกันนะแต่ว่ามันมี
อืม นี่ครับ
มันคงงาม
บ่
เส้นเนี่ยเราหมักเก็บ
เนาะ
เนี่ยเส้น เจ้าเบิ่งในเราอัน ข้าวที่เจ้าพิมพ์อย่างนะกาหน้า ข้าวนะเพราะว่ามันหนำ
ครับท่านผู้ชมขั้นตอนต่อไปเพิ่นก็สิ
หนำมันเป็นสูตรแข็งนะ
เอาไปใส่บ่ เจ๊
ข้าวเน่า
หมอเดือดพุ่นละ
หม้อเดือดเพิ่นออกเพิ่นสิเอาไปใส่หม้อเพิ่นออกท่านผู้ชม
นี่มันมี
คือแฟนพญาซ่าเด้อมันบ่ได้อยู่ซื่อๆเด้วันหยุดท่านผู้ชมเอ้ย นี่ครับท่านผู้ชม อ่าต้มขี้เหล็กก็เพิ่นท่าน้ำเดือดอยู่เพิ่นเว้าเมียพญาซ่า นี่ครับ น้ำยังทันเดือดอยู่ท่านผู้ชมเอ้ย แต่ว่าเดือดเดือดอยู่แต่เดือดบ่แห้ง
งานหลัด วันนี้ทานี่
คุยแอนกันไปเรื่อยล่ะ
ไอ้น่า ไอ้น่า สามสิบสี่กล้ามเนื้อ วันนี้ ไปไป
ตอนนี้เราอยู่ที่เอื้อสองนะท่านผู้ชมเอื้อสองบางปูสมุทรปราการ
หาเก็บมะขามเทศมันพักมันดา เขาจะอาจารย์เขาตรวจผู้บอกผมยังสั่นเด้ออยู่หลัง
อันนี้คือ
หลังหลังปั๊มน้ำมัน
ช่วงสงกรานต์นะท่านผู้ชมเอ้ยบ่อยากออกไปไส ออกไปไสมาไสย้านเขาจับ
ห่วย
ไปโรงงาน
คนเดียวมันยังว่า รถเอาข้างทางแล้วกัน เห็นแล้วบอกมันฉันมันขี่รถมาขวางรถ
ได้ ได้ไหน มามา นี่ครับท่านผู้ชมเพิ่นกำลังที่เอามาเอาอัน ขี้เหล็กมาใส่เด้อ นะครับเพิ่นมาใส่เพิ่นออก ใส่ได้เลยเพิ่นออกบ่มีปัญหาเพิ่นออก นี่ครับเก็บใส่ใส่เลย ต้มหนนบ่ครับนี่ นี่ครับ
เอาจนมันจืด
ต่อไป เอาพี่
ห่วยไปใส่บาตร
นี่ครับเมียพญาซ่าได้ทำส้มไว้ <laughs> มันจะอยู่ให้กินได้ง่ายๆมันธรรมดาเด้อนี่แง่สีเลื่อนเด้อนี่ นี่ครับทำส้ม เอา บางอย่างบางรุ่นน่ะมันเป็นจังไดมันพ่อนั่นบ่
เออเดี๋ยวมันก็ยุบลง
โดนโดนอยู่บ่
โดนเติบแล้วเดี๋ยวมันก็ออก
นั่งลงนั่งลงดู
หอนนั่งจะได้คือหอน
นั่งลงพี่นั่งพี่นั่งพี่ นั่งลง
เดี๋ยวมันก็ยุบเองมัน ใส่ถิ่มไว้นี่ล่ะ
อ่าเอาท่านผู้ชม คลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อน คลิปหน้าเขามีโอกาสสิ สิได้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าเพิ่นมันสุกจังไหน จังไหนเนาะยายเนาะ เนาะเจ้าเจ้เนาะ ครับเอาคลิปนี้สวัสดีสวัสดีครับเจ้บ๊ายบายนะครับ ครับผม